วันนี้เราพบกับตู้สูตรฝังในระดับพระกาฬในรถ Hyundai Starex คันนี้ครับ ตู้สูตรซ่อนฝังในของรถติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับงานหล่อไฟเบอร์ขึ้นรูปสวยงามครับ
เฮียบิลลี่ดูแลผมดีมาก เสียงดีมากครับ
สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เราพบกับตู้สูตรฝังในระดับพระกาฬในรถ Hyundai Starex คันนี้ครับ พร้อมกับจอเพดาน 15 นิ้ว Super Slim ครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับที่แผงเหล็กหลังตู้ sub ครับ เราก็ติดตั้ง damp เสร็จเรียบร้อยครับ โดย damp STP ครับนี่ครับ แข็งแกร่งทีเดียวครับ ปึ๊กๆเลยครับ งานแนบสนิททุกอณูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับโดย damp ที่แผงหลังพลาสติก Hyundai คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับโดย damp STP Good Balance ครับ damp หนาพิเศษ 3 มิลครับนี่ครับ ฟังเสียงครับ ตึกๆเลยครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ กันเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและที่หลังแผงครับ เราก็ได้ใส่เป็น damp ชั้นที่ 2 ครับ damp สเปนครับนี่ครับ เป็น damp รังไข่ครับ ช่วยลดช่องว่างระหว่างแผงครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับประตู sub ก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างครับ ตู้สูตรซ่อนฝังในครับ งานไฟเบอร์หล่อขึ้นรูปอย่างเนี้ยบเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วตู้สูตรฝังในของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเข้าที่เลยครับเวลาปิดกลับไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ ตู้สูตรซ่อนฝังในครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเสร็จแล้วครับกับตู้สูตรระดับพระกาฬในรถ Hyundai Starex คันนี้ครับ ตู้สูตรซ่อนฝังในครับ sub 10 นิ้วของ Hertz ครับ เบสหนักลึกทรงพลังเลยครับ มาพร้อมกับจอเพดาน 15 นิ้ว Super Slim ครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ และกล่อง Android Box ครับ ที่ส่งสัญญาณภาพไปจอหน้าได้เลยครับ ดูได้2จอหน้าหลังครับ งานติดตั้งสุดเนียบครับ โอ้โห มันไปเลยครับคันนี้ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ผมมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำเครื่องเสียงร้าน Mirage สาขา1เฮียบิลลี่ดูแลผมดีมาก เสียงดีมากครับ ขอบคุณครับ